เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาอยู่กับผมโทนี่แหละนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาอยู่กันในตอนที่เราจะมาทำการปฏิบัติการกู้ซากเครื่องบินตกกันดีกว่านะครับ ไปไปดูกันเลยนะครับว่าเหตุการณ์เครื่องบินตกวันนี้จะเป็นไงครับ ตอนเราอยู่กับเฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็คือฮิวอี้นั่นเองครับ ไปเดี๋ยวบินไปดูกันเลยนะครับ ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับ โหดูดิ อะไรกันครับเนี่ยนี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณภูเขาหุบเขาที่สูงที่สุดใน จี ที เอ นั่นเองนะครับ นี่นะครับคือบริเวณนี้นะครับผมนะครับ ก็จะเป็นบริเวณกับ cable car เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะฮะ ไป โอเคครับผมดูจากอันนี้แล้วน่าจะเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะครับ นี่นะครับ ที่บินนะครับ ก็คือบินมาชนภูเขานะครับ แต่ก็วันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรนะครับ เพราะว่าคือเอ่อ มีข่าวว่ามีเครื่องบินตกหลายลำเลยนะฮะ อ่า ดูสิ อ่า เดี๋ยวดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่วันนี้สภาพอากาศก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ วันนี้ก็แบบดูดิ ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะครับ แจ่มจะแจ่มแจ่ม <laughs> ไม่ใช่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรา <laughs> บินไปลงกันดีกว่านะครับ ไป ตอนแล้วก็บินมาคนเดียวเลยนะครับผม แวบ เดี๋ยวก่อนนะ นี่นะครับ เราจะทำการนำ ยู เอช วัน ลงจอดเลยนะครับ แวบ เอ้ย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  <laughs> เราจะล่วงไปอีกลำเลยเนี่ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวหาที่ลงดีๆก่อนนะครับไปเดี๋ยวเอาลงบริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับ เราคิดว่าตรงนี้น่าจะเรียบสุดแล้ว <laughs> ลงยากลงยาก บินลงภูเขานะครับ โอ้โห ลำบากลำบนจริงๆนะ แวบ โอเคครับผม เราจอดท้ายรถพยาบาลเลยแล้วกันนะครับ โอเค แวบ นี่นะครับผม เราลงตรงนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ ไป นี่นะครับ เราเล่นเป็นตัวละครแฟรงกลินนะ อุ้ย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 สวยแล้ว โอ้โห เดี๋ยวก่อนเราตกเขาทุกคน <laughs> เอาล่ะ โอเคครับผม ก็มา แวบ วาร์ปขึ้นมาเลย เฮ้ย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 ตกอีกไม่เอาแล้วนะ นะครับ โอเค ไปเดี๋ยวผมขอเสกบอดี้การ์ดขึ้นมาช่วยดีกว่านะครับ เพราะว่าแบบ อ่ะ เอา pilot นี่แหละนะฮะ อ่า เป็นแบบนักบินมาช่วยดูนะครับ อ่า โอเค ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่า นี่เป็นเหมือนเป็นผู้ร่วม ผู้ร่วมงานนะครับ กับคนที่ประสบอุบัติเหตุนั่นเองนะฮะ ดูดิ อันนี้เป็นรถ พยาบาลนะครับผม โอเค รถพยาบาลมาตรงนี้เป็นรถ อะไรเนี่ย เป็นเหมือนเป็นรถกรมอุทยานมั้งเนี่ยนะครับ น่าจะใช่นะฮะ อ่า เพราะนี่มันเป็นพื้นที่ของอุทยานไง ดูสิ นี่เป็นอะไรเนี่ย อ่า นี่เป็นตำรวจนะครับ ตำรวจไทยซะด้วยนะครับ ดูดิ นี่นะฮะ เป็นนายดาบนะครับ นี่ โห นี่นี่นี่ ตำรวจไทยแลนด์ซะด้วยนะครับ มาได้ไงเนี่ย อ่า นี่ โอเค อ่า นี่นะครับ นี่เป็นคนที่เหมือนเป็น คนที่มาเที่ยวนะครับ เป็นคนที่มาเที่ยว อ่า ดูดิ โอเค อ่า นี่ดู ดูดิ อ่า นี่เหมือนจะเป็นนักบินนะครับ นักบินที่รอดชีวิตนะครับ เหมือนว่าผู้โดยสารกับนักบินเนี่ยนะครับ รอดชีวิตนะครับ เออ คือเหมือนว่าไม่มีใครเป็นไรนะครับ ไม่มีใครเป็นไรเลยนะครับ ดูดิ แวบนี่นะครับ สายการบินแอร์อีมูนะฮะ ดูดิ นักดับเพลิงนะครับ ก็ดีนะครับที่เครื่องบินมันยังไม่ตกเหวลงไปนะครับ ก็เลยอพยพออกมานะครับ ก็รอดชีวิตออกมานะครับ แล้วนักบินทำไมไม่ <laughs> ไม่ขึ้นมาวะ จะยืนแอคทำไมนะฮะ ใช่ไหม แจ็คทำไม นะครับ แอคทำไมนะ ไม่เข้าใจนะครับ โอเคครับผม ดูดิ น่ากลัวมากเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูความเสียหายของเครื่องบินด้านในเดี๋ยวครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แวบ โอเค ความเสียหายจะ มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอ้ย อันนี้คุมยากเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมตั้งให้มันเป็น slow ก่อนนะครับ เพราะว่ามันคุมยากมากนะครับ ถ้าตั้งให้มันเป็น fast นะ ไปเข้าไปดูข้างในกันนะครับ แวบ นี่นะครับ อ่า ดูดิ มันทะลุเข้ามาเลยนะครับ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอเค เอาเถอะนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเหตุการณ์เครื่องบินตกบริเวณ เทือกเขาที่สูงที่สุดนั่นเองนะครับผม แอป เฮ้ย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 เดี๋ยวนะ โอ้โห เดี๋ยว อุ้ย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 ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว โอ้โห เอ สามแปดศูนย์ ชนครับ <laughs> แต่ดูดิ มันเจาะไม่ทะลุตึกด้วยนะครับ เฮ้ย โอ้โห มันเจาะไม่ทะลุตึกเฉยเลยนะครับ งงเลยนะฮะ <laughs> ตึกนี่โคตรถึกทนนะครับ <laughs> เออ งงเลยนะครับ โอเคครับ ถือว่าตึกเมสแบงค์เป็นตึกที่ทนมากๆนะครับ ขนาดเครื่องบินลำใหญ่เบิ่มนะฮะ <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ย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  <laughs> โอ้โห ดูดิ มันถล่มลงมาหมดแล้วนะครับ อ้าว โห ตึกนี่รู้สึกว่ามันจะไม่เป็นไรเลยนะฮะ เนี่ยดูดิ นี่นะครับ นี่คือซาก เอ สามแปดศูนย์ นะครับ ดูดิ โห <laughs> นี่ดูปีกมันดิ โห ใหญ่จริงๆนะครับ ใหญ่เบิ่มเลยนะฮะ ดูดิ โอ้โห คือก็นั่นแหละนะครับ นักบินมองไม่เห็นนะครับ ก็เลยขับชนตึกนะครับ โอ้โห <laughs> เอาล่ะนะครับ ตอนนี้ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด แปด นะครับ ของสายการบินไทยนะครับ ก็กำลังบินอยู่เหนือน่านฟ้า ลอสซานโตสนะครับ จังหวะนี้นะครับ ก็ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่เหมือนว่า เอิ่ม เครื่องยนต์ดับนะครับ โอ้โห สวยแล้วไง เครื่องยนต์ดับนะครับ แล้วตอนนี้เราบินอยู่ กลางเมืองด้วยนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ แวบ ดูสิ ตอนนี้นะครับ ความเร็วมันก็ค่อยๆตกนะฮะ เฮ้ย แวบ เดี๋ยวก่อนนะ นี่นะครับ เราคิดว่าอันนี้เราน่าจะพยายามเอาเครื่องล่อนลงได้นะครับ แต่ว่าเราต้องหาที่ที่ล่อนลงได้ก่อนนะ เดี๋ยวก่อน แวบ <laughs> เรากดเลขเก้าได้อยู่ แฮม แวบ ล้อลงก่อนนะครับ โห พอล้อลงนี่ speed แบบไหลตกเลยนะฮะ แวบ โอ้โห เราคิดว่าเราจะเอาลงจอดที่ไหนได้นะทุกคน เครื่องบินจะตกกลางเมืองไม่ได้นะฮะ อ่า ดูดิ ข้างหน้าก็แบบเป็นสะพานเป็นทางด่วนเป็นอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นตึกเต็มไปหมดเลยนะฮะ เป็นตึกสูงๆ โอ้โห โอ้โห ปีกไปชน โอ้โห ตกเละเลยทุกคน ดูดิ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ทำเพื่อความบันเทิง ทำเพื่อให้ตลกตลกนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ อย่างวะเนี่ย โอ้โห นี่นะครับ มีนักข่าวมายืนถ่ายรูปด้วยนะฮะ นี่ดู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 กล้องมัน โอ้โห ดูดิ นะครับ นี่ <laughs> โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ตัดเข้าไปทำแบบทำให้ดูนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเอา mod อื่นๆมาเล่นให้ดูอีกแล้วกันนะครับผม สำหรับในวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ